อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ ซาร่า จิวเวลรี่ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ชิ้นงานสวยราคาส่งคัดคุณภาพมาให้คุณทุกชิ้นทุกวันค่ะ วันนี้เราจะมีรายการทองคำสร้อยคอทองคำแท้ๆมือหนึ่งนะคะ มาในราคาเบาๆ แล้วก็ชิ้นงานเป็นชิ้นงานบางๆ เบาทั้งราคาบางทั้งชิ้นงานบางกลัวจะขาดเลยแหละ พูดกันแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าใช้งานได้ไหมใช้งานได้ค่ะ ใช้งานได้นะคะ น้ำหนัก ศูนย์จุดสาม กรัม ใช้งานได้โดยที่เราไม่หยาบด้วยนะคะ น้ำหนัก ศูนย์จุดสาม กรัม ให้คุณในราคาเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทส่งฟรี มีกล่องใส่ไปสวยๆ แล้วก็มีถุงใส่ไปแบบน่ารักน่ารักให้ด้วยนะคะ แล้วก็คุณสามารถให้เป็นของขวัญให้กับตัวคุณเองหรือคนที่คุณรักได้เลยบางๆ ราคาบางๆ ชิ้นงานบางๆนะคะ ศูนย์จุดสาม กรัมทองคำแท้ สิบแปด เค หรือเขาเรียกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีห่วงทดให้ด้วยถ้าเกิดจะให้เด็กๆนะคะนะให้หลานนาเอ่ออายุเท่าไหร่ล่ะ ก็อยู่มสี่อ่ะ ตอนนี้ขึ้นมห้าแล้วก็เห็นบางทีเขาก็ใส่ใส่ถอดถอดก็ใส่ได้ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ใส่ได้อยู่แต่ที่สำคัญคือไม่หยาบนั่นเองค่ะ ถามเขาว่าบางทีใส่นอนไหมเขาก็บอกใส่นอนด้วย แต่ว่าเขาเป็นคนตัวเล็กนะ ตัวเล็กหมายถึงผอมๆอะค่ะ ตัวผอมนะ แล้วก็เขาไม่ค่อยเขาไม่ค่อยกระโดกกระเดกด้วยนะ เขาอยู่เรียบร้อยอะนะคะ ก็ลองดูค่ะ บางๆเบาๆ พันห้าร้อย บาท ส่งฟรีด้วย มีกล่องน่ารักน่ารักให้ด้วยนะคะ ถูกใจผู้รับแน่นอนค่ะ ชิ้นนี้เป็นลายฝอยทองนะคะ มีห้าเส้นเท่านั้นค่ะ สนใจทักได้เลย ลายนี้เรียกว่าลายจันกระพริบ มาในราคาเบาๆ ชิ้นงานบางบางบางเจี๊ยบบางแบบกลัวจะขาด ถามว่าใช้การใช้งานได้ไหมได้ แต่ต้องไม่หยาบนะจ๊ะ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นค่ะ น้ำหนัก ศูนย์จุดสองแปด กรัม มีห้าเส้น ทองคำแท้มือหนึ่ง ทองคำ สิบแปด เค หรือเรียกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ มีทั้งหมด ห้า เส้น จันกระพริบมือหนึ่งนะ มือหนึ่งนะคะ น่ารักน่ารัก บางๆ เบาๆ บางเจี๊ยบ แบบทำบางกว่านี้ไม่ได้แล้วอะนะคะ ศูนย์จุดสาม เอามาให้ช็อปกันเล่นๆ เผื่อคุณจะให้ขวัญถุงใคร ให้ใครที่มีน้ำใจดูแลเรา พาเราไป หาหมอพาเราไปแบบมีความสุขมานั่งคุยกับเรามาอะไรแบบเนี้ยก็ให้เขานะคะ ให้เขาแบบได้มีกำลังใจเป็นน้ำใจเป็นสินน้ำใจเล็กๆ และเป็นทองคำเป็นทองคำด้วย มีแต่จะเพิ่มมูลค่าใช่ไหมคะ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ บาท น่ารักส่งฟรีมีกล่องอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็วิธีการใส่นะคะ วิธีการใส่ถุงนะ วิธีการเก็บนะคะ ระวังพันกันนะสร้อยพวกนี้นะคะ ระวังพันกัน เวลาพันกันให้เอาเข็มเขี่ย สมมุติอย่างนี้พันกันอย่างนี้ ให้คุณเอาเข็มเขี่ยอย่ายกนะคะ เข็มเขี่ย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 แบบนี้นะ แล้วก็วิธีการเก็บ เดี๋ยวนาจะสาธิตให้ดูวิธีการเก็บนะคะ ถุงจะมีถุงให้ไปด้วยนะคะ แล้วก็เวลาเก็บ เราเก็บแบบเหลือปากไว้อะ เหลือไว้ตรงเนี้ยนะคะ เหลือไว้นิดหนึ่งแบบนี้นะคะ อ่า ไม่ต้องใส่ถุงทั้งหมด เพราะว่าเดี๋ยวไปพันกันอยู่ข้างในนะ ก็เก็บเก็บแบบนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ โอเค มีห้าเส้น มีลายฝอยทองหนึ่ง ลายจันกระพริบหนึ่ง รวมเป็นสองลาย ลายละห้าเส้น สนใจทักได้เลยเป็นงานมือหนึ่งทั้งหมดค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ